ฮะ โควิดตอนนี้ติดสามสิบแปดคนแล้วเหรอ
นี่เอาเฉพาะที่จังหวัดเชียงราย มีการสรุปรายงานผู้ติดเชื้อที่ข้ามกลับมาจากฝั่งของจังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ย ยี่สิบเจ็ด รายด้วยกัน แต่ว่าวันนี้ค่ะ ตัวเลขรายงานเพิ่มเติมขึ้นมาอีก แปด รายนะคะ
เชียงรายพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มอีก เก้า คน อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สี่สิบสี่ ปี ทั้งหมดเป็นกลุ่มที่ทำงานอยู่ใน วันจีวัน จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
ผมถึงบอกนี่คือความเห็นแก่ตัวความไร้สำนึกรับผิดชอบ และพวกเราทุกคนก็ต้องมานั่งลำบาก ในเรื่องของการทำมาหากิน มันมีผลกระทบเยอะแยะไปหมด
ตอนนี้เชียงราย เชียงรายสาธารณสุขประกาศตอนนี้ติด ยี่สิบหกคน โอ้โห เมื่อวานเพิ่มมาหกคน เก้าบวกหก เมื่อวานเพิ่มมาแบบเยอะมาก สิบกว่าคนนะ เก้าบวกหกเท่าไหร่ สิบห้าคนใช่ไหม ตอนนี้รวมที่เชียงราย ยี่สิบหกคน รวมทั่วประเทศไทย ระยะเวลา สิบวัน สามสิบแปดคน ชิบหายแล้ว ผมอยู่ใกล้แม่สาย อยู่ใกล้ท่าขี้เหล็กมาก ชิบหายแล้วผมใช้ชีวิตยังไงทุกคนอยากรู้ไหมว่าอยู่ใกล้ โควิดขนาดนี้เชียงรายใช้ชีวิตยังไงกันนะฮะผมปะเดี๋ยวพาออกไปดูเลยว่าที่เชียงรายอ่ะ เป็นยังไงมั่งแล้วผมอยู่ใกล้ท่าขี้เหล็กอยู่ใกล้แม่สายมากนะครับผมปะเดี๋ยวออกไปพร้อมกันเลยว่า เป็นยังไงมั่งปะ ครับผมออกมาแล้วนะครับผมก็ข้างนอกตอนนี้ก็อยู่หน้าหมอแม่ฟ้าหลวงนะครับผมก็คือตรงนี้ก็จะห่างจากแม่สายวัดท่าขี้เหล็กประมาณ หกสิบกิโลมั้งขับรถไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอะที่ผมต้องใส่แว่นดำเพราะว่า ผมดังนะครับผม เดี๋ยวเขาจำได้ไม่ใช่หรอก <laughs> ก็คือออกมาก็ต้องใส่แมสเนาะเพื่อป้องกันก็ชีวิตก็ปกติไม่ได้น่ากลัวเลยคืออยากให้ทุกคนมานะก็มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เป็นข่าวนะคือแบบคนไทยชอบ panic เว้ยแต่ panic นั้นดีทำให้คนไทยแบบติดเชื้อน้อยไง แต่ก็สำหรับคนที่มาก็แบบ ที่เขาลักลอบเข้ามาทางเส้นทางธรรมชาติครับก็แบบเธอเป็นคนไม่ดีอ่ะเธอทำให้เชียงรายแย่ ร้านค้าก็มาตั้งปกติไม่ได้มีปิดไม่มีล็อกดาวน์ไม่มีอะไรสักอย่าง ครับผมผมเป็นแบบนี้วะ อยากกินขนมอยากกินขนมอยากกินขนมเบื้องแบบกินขนมเบื้องหน่อยครับผม
เอา
เอาเป็นกล่องไงครับยี่สิบบาท
ของยี่สิบห้าเนาะ
เอากล่อง
ค่ะ
เอากล่องหนึ่งครับผมเอากล่องมา
ค่ะ เอาไส้อะไรดี
เฮ้ยเดี๋ยวดูไส้เดี๋ยวดูไส้
ไส้ไส้ไส
อันนี้ไส้ใหม่ใช่ไหม
้ ค่ะ
ถ้าเกิดเอารวมกันได้ไหมครับทั้งสามสี่อัน หรือ
เอา
ก็หรือว่าขายแยกกัน
อ๋อ
รวมกันได้ไหมครับ
เอาเท่าไหร่ดีเอาเอาสามสิบรวมเนาะเนี่ยเนาะ
รวมแบบนี้ด้วย หรือว่ายังไง
เดี๋ยวโรยให้
อ๋อโอเคครับผม
อ่า
กินเลยกินเลย อันสีเขียวนี่อะไรครับสี
มะพร้าวแก้วค่ะ
ถ้าสีเหลืองนี่ฝอยทอง เป็นฝอยทองแล้วก็รวมช็อกโกแลตด้วย อืม อร่อย ที่เป็นโควิด ปกติเนาะไม่มีอะไรเนาะไอ้ที่ยังไรไอ้ที่ในข่าวนี่เวอร์ไปเนาะไอ้ที่ข่าวไอ้ไม่มานะ
จ้าจ้าข่าวเวอร์ไปแบบว่าเขามาก็กักตัวมาก็กักตัวไง
ใช่ไหมข่าวเวอร์ไป ครับเอาไปราคาประมาณครับ
ถ้า จ้าจ้า
เห็นไหมทุกคนปกติมาเที่ยวได้ ในข่าวมันเวอร์ก็ออกหรือว่าเราไม่กลัวอะไรกันแน่วะโคตรชิลกันนะ เดี๋ยวผมเข้าโลตัสแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวออกมาเจอกัน ออกมาจากโลตัสแล้วก็เห็นขนมโตเกียวอยากกินก็เลยแวะซื้อแล้วเดี๋ยวไปซื้อไอติมต่อด้วยนะ เออมันใช้ชีวิตได้ปกติไม่มีอะไรนะผม เด็กก็ตอนนี้อยู่นะมอก็ คนที่มอก็อาจจะซาลงเพราะว่าตอนนี้มอเขาประกาศปิดเนาะให้เป็นรูปแบบของออนไลน์ก็เลยคงกลับบ้านกันแล้วแหละอืมก็เลยจะแล้วช่วงนี้มันก็บ่ายสามมาแล้วใครจะออกมาบ้ามีแต่เราออกมาคือตอนเย็นที่ไม่อยากออกมาเพราะว่า คนมันเยอะแล้วมันจะเสี่ยงโควิดเนาะก็แบบถึงจะไม่ได้อันตรายแต่เราก็ต้อง save ตัวเรานิดนึงอืม ครับผมเดี๋ยวรอลุงเขาทำโตเกียวให้กินแป๊บหนึ่งร้อน คือมันเป็นหน้าหนาวจริงไหมวะร้อนจริงวะ ถ้าดูสายไฟฟ้าโอ้ยเมื่อไหร่ประเทศเราจะเอาสายไฟฟ้าลงดิน โอ้โคตรใหญ่ กินเลย อืม บ้าบอ ยี่สิบบาททุกคน อร่อย เออเดี๋ยวยืนกินก่อนเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวคนเขาเดินสวนมาไงเราไม่ได้ใส่แมส อืม อร่อย อันนี้คือเคย มารีวิวโควิดหรือว่ามารีวิวกับข้าววะ เฮ้ยของกินแบบเยอะมากอะคือก็คือบางร้านผมจะมาสี่ปีก็ยังไม่ได้กินครบนะอืม ไปเดี๋ยวเดินหาของกินต่อเดี๋ยวเดินไปหาของกินกันต่อดีกว่า อร่อยมากยี่สิบบาทเองอะ มาซื้อหน้าร้านอยู่ตรง นี่แหละหน้ากาดฟ้าไทยนั่นแหละ ไปไปไปหาไอติมกันดีกว่า มาแล้วครับผมถึงแล้วร้านไอติมร้านไอติมไผ่ทอง พี่ครับเอากล้วยอันหนึ่งครับมีรสอะไรมั่งครับ
ช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่กะทิครับสองพันนะ
เอาช็อกโกแลตกับกะทิครับพี่ ตอนคือตอนเย็นจะเยอะกว่านี้นะ ใครอยากทำให้คลิปดำคลิปเต็มเต็มไอรีวิวของกินหน้าร้านฟ้าไทยมั่งเม้นนะครับผมเด็กมาฟลอเด็กเม้นเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวกี่บาทครับ
สิบบาทครับผม
สิบบาทเองเป็นไหมแป๊บนึงนะ ครับผมขอบคุณครับ กินเลย อืมอร่อย ไอโควิดเป็นไงมั่งพี่ คือมันขายดีเหมือนเมื่อก่อนไหมครับ ไม่เลยใช่ไหม
ครับยอดตก
ยากขึ้นอีก
ไม่ ครับยากครับ
แล้วคือข่าวที่เชียงรายมันเวอร์ไปเนาะแบบมันอันนี้
ใช่ครับ
ก็คือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคนทุกคนต้องมาเห็นปะ
มันไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิดครับมันเป็นข่าวข่าวลือหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับ
เพราะมันเป็นข่าวจริงเลยพี่แต่ว่า คือแบบเขาเห็นแล้วเขานึกว่าแบบมันแพร่เต็มเมืองแล้วแบบก็คือที่จริงมันไม่ใช่นะคือใช้ชีวิตปกติเลยจริงๆ
ใช่
อืมอร่อย อากาศดีกินไอติม แต่ก่อนตัวไปกินไอติมกับกินของที่ซื้อก่อนก็ อย่างที่บอกเนาะ มาใส่แมสเลย ก็อย่างที่บอกครับทุกคนมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นก็อย่างที่พี่เขาบอก อยากให้ทุกคนแบบกลับมาเที่ยวเนาะ ก็ไม่มีอะไรจริงตอนนี้ผมก็ผมหน้ามอแม่ฟ้าหลวงก็ ปกติดี ถึงแม้ว่าจะใกล้ท่าขี้เหล็ก ขับรถไปประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึงอืม คือก็ ครับก็ไม่ได้มีอะไรก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากให้ทำ มารีวิวของกินตอนเย็นที่บอกเม้นนะครับผมแล้วใครอยากมาด้วยเม้นบอกได้นะเดี๋ยวเอามาด้วย ก็โอเคไปแล้วคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Namtuan Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย